ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปขายของแล้วค่ะ เต็มคันสามล้อเลย ตอนสงกรานต์เนี่ยเราไปสองคันสามล้อเลยนะคะ แต่คราวนี้เนาะเราไปคันเร็วก็พอแล้วนะคะ เราทำของไม่ค่อยเยอะค่ะทำแค่นิดหน่อยๆนั่นเองนะคะ เจอกันที่งานปอยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องหนุ่มก็มาขายของที่งานปอยค่ะ งานปอยพระธาตุหนองม้านั่นเองนะคะ นี่เมนูขายของก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอ่าอะไรนะ น้ำลำไยสดค่ะ ชาเย็นชาเขียวนะ แล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์ก็มีเป็นฝ้ายเนาะ แล้วก็น้ำแข็งใสอีกนะคะ น้องหนุ่มก็จะถ่ายบรรยากาศในงานเนาะ ให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็มา คนแรกเลยเนาะ ยังไม่มีคนมาเลยนะคะ เพราะว่าเราขายของเนาะ เราต้องมาก่อนทุกคนอยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ ไส้กรอกอีสาน แล้วก็ ลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกปิ้งอะไรมีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวซอยโคข้าวเซนโคค่ะ มีอ่าเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ก็มาอุดหนุนได้เลยค่ะ
นี้ยังไม่มีผู้คนมาเลยค่ะ ที่วางโต๊ะนี้นะคะ ก็จะมีคนมาขายของกันทั้งนั้นเลยเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูที่ทำนากันแล้วค่ะทุกคน ก็เลยตอนกลางวันก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ ก็จะมีขายของอะไรแบบนี้เนาะ นี่ ปีนี้คนขายของเยอะมากๆเลยค่ะ น้องหนุ่มก็จะขายประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีไส้กรอกเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็ เนื้อไก่ปิ้งนะคะ ข้าวซอยโคข้าวเซนโคนะคะ นี่ก็จะขายประมาณนี้ค่ะ เป็นฝ้ายอะไรแบบนี้เนาะ นี่ก็กำลังย่างไส้กรอกอีสานอยู่ค่ะ ไส้กรอกอีสานนี้ฝีมือน้องหนุ่มเองนะคะ กับแม่นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวหลามมุนเชียงตุงค่ะ แล้วก็ขิงส้มนะคะ ข้าวหลามมุนเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ มีมาตั้งแต่อ่า สมัยก่อนๆแล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีขนมอะไรเลยนะคะ ก็จะมี ข้าวหลามมุนนี่แหละเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูดำนากันค่ะ นี่ ถ้าเสร็จจากการดำนาแล้วก็มาเที่ยวงานไปต่อเลยนะคะ นี่ก็จะเรียกว่าทอรจีก็คือ อ่า เมื่อก่อนจะแทนรถเก๋งเลยนะคะ นี่ แล้วก็ขายแบบนี้จ้า คนขายมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ ว้าว เต็มปิ๊กเลย เต็มไปหมดเลยจ้า นี่น้องหนูก็จะถ่ายบรรยากาศ อ่า ตอนที่คนยังไม่มาเยอะให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าคนมาเยอะน้องหนุ่มนะ ต้องรีบขายของนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ปิวล้มสิว่า
นี่กับอยู่ร่มหมด วันนี้เราขายเยอะมากเลย วันนี้นะคะโมหองก็มาขายของ มาขายอะไร ไปดูก่อนว่าโมหองมาขายอะไรเนี่ย โมหองมาขายซัง
ขายปิ้งย่าง
ปิ้งย่างเหรอ
ขายปิ้งย่างเหมือนกันหมดแล้วมั้งรู้แล้วเนาะ
ปิ้งย่างอย่างเดียวใช่ เหมือนกันหมดเลย
ของปิ้งย่างเยอะเลยอ่ะ มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใช่ไหม
มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อารมณ์วันนี้วันดีสร้างมาขายโค้นี่
เพิ่งมา โอ้ยตังค์ไม่มี
<laughs> เพราะว่าเราไปเที่ยวไม่สายหมดแล้ว
ใช่ ตังค์หมดแล้ว
<laughs> ต้องรีบหาตังค์ก่อน
ต้องขยันหาตังค์ใช่
ใช่ ถ้าไล่ตังค์จากขายของก็ไปอีก ไปไม่สายอีก
เออ
<laughs>
เอาเนี่ย
เออมันเหย่งไว้แนวนั้นของกันแล้วพี่
มันเย็นแล้วเนาะ
วันก่อนเราพากันไปเที่ยวแม่สายนะคะก็เลยตังเราหมดเกงเลยก็เลยพากัน ขายของที่งานปอยนะคะก็ทุกๆปีก็มาขายอยู่แล้วเนาะเรามาหาตังค์แล้วก็ไว้มีตังค์ไปเที่ยวแม่สาย อีกค่ะ ตอนค่ำนี้คนจะมาเยอะเนาะ
ใช่นะ ถ้าฝนไม่ตกนะ
ถ้าตกก็ตกแค่แป๊บเดียวก็พอแล้ว <laughs> ทุกปีอะฝนตกนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าปีนี้ฝนจะตกอีกไหมอู้กอนไก่
เป็นไงไม่รู้อะเราดูกัน
กอนไก่กะหวานเออ กอนไก่กะหวาน
เนี่ยเพิ่งจะมาทีหลังคนหนึ่งคนหนึ่งเขาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
อย่างไว้ไหน
เขามาขายโคตรต้องมาก่อนลูกค้า
อันนี้ใจเย็นเกินมาสายกว่าคนอื่น
ตื่นสายหรือเปล่า
<laughs> เปล่า
<laughs> เธอตื่นสายหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs> ปีนี้ยังมาเช้านะปีนี้ปีก่อนหน้านั้นน่ะ
โอ้
มาค่ำอ่ะ
คงคำมืดนี่เนาะคนปฏิวัติเสียงเลยก็ยังมา อันนี้มาหมากเองตัว
อ๋อ
ขายสกออีสาน
มันก็มีปลาแล้วนะ
แกมีป่าได้รอดเธอเธอน่ะ ว่าจะโลจะโลอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาอ่ะ
ว้าวคนมาเรื่อยๆเลยคนขายนะมาเรื่อยๆ
ใช่
ผู้ของ
ฮะ
ปีนี้ออกวันดีสักไหนมาขายโค้ย <laughs> เปียกเลยเหมือนฝนไม่ได้ตกเลยแต่เรามาขายของฝนจะตกเลย หาตังค์แล้วก็ไล่ไล่ตังค์จากขายของก็ไปเที่ยวต่อ
ใช่ได้ตังค์แล้วก็เที่ยวต่อ
เที่ยวต่อ
จะพอเที่ยวไหมเนี่ยค่าโรงแรมยังไม่พอคนคืนเดียวเนี่ย
ไม่ไม่
เขาไม่ได้จัดหลายวัน
ไม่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 ใช่ปีนี้นะปีหน้าค่อยว่ากัน <laughs> ปีนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่
ปีหน้าเมื่อทางนา มันก็ปีละหน่อย <laughs> แอบถ่ายสาวขายโค ตอนนี้ยังมีแต่คนขายอยู่นะคะ ไม่มีคนซื้อค่ะ รออยู่นะคะ ตอนค่ำๆมืดๆเองเนาะถึงจะมีคนนั่นเองเนาะแต่ว่าเรามาก่อนนั่นเองนะคะ โอ้คนไปลำนามาแล้ว คนไปลำนามาเข้าปอยแล้วจ้า ในงานปอยก็จะมีประมาณนี้นะคะ
อ๋อเนี่ยยังเฮยังบ่อยนะ
โอ้ทุกคนฝนตก ฝนตกค่ะตอนนี้ วันขึ้นถาดวัดพระธาตุหนองม้าเนี่ย ฝนตก ตลอดเลยนะคะ ปีที่แล้วก็ตก ปีนี้ก็ตก บายวายวาย
โอ้ตัวเอาไปมา
วายตาฝนตกตกหนักเลย ฝนก็มาเที่ยวปอย ตอนนี้นะคะ ขายของไม่หมดค่ะเหลือประมาณนี้ค่ะ พี่ เอฟ ซี ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ คือคนไม่มีแล้วทำไมปีนี้ไม่มีคนเลยค่ะนี่เฟรนช์ฟรายก็เหลือแล้วก็ อืมชาไข่มุกก็มีอยู่ นี่ชาเขียวชาเย็นก็เหลือหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ทุนคืนไหมเนาะที่เราลงทุนไปค่ะ <laughs> ทำไมปีนี้เป็นแบบนี้อ่ะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยค่ะช่วงนี้ ตอนนี้เราก็เก็บของกันแล้วค่ะ เราก็กำลังกลับบ้านนั่นเองค่ะ ตอนนี้แม่ก็ปั่นจักรยานนะคะ เราปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะ แม่ เป็นคนปั่นแต่น้องหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังตามหลังนั่นเองค่ะ <laughs> การหาตังค์ซึ่งยากลำบากมากๆเลยนะคะ เอ่อน้องหนุ่ม นึกถึงตอนที่น้องหนุ่มเด็กๆเลยค่ะพ่อกับแม่เนาะหาตังค์แบบเอ่อเลี้ยง เอ่อลูกจนโตเนี่ยแม่ก็ไปขายของอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่มีสามล้อไม่มีอะไรเลยนะคะพ่อกับแม่ก็ปั่นจักรยานคนละคันเลยค่ะแล้วก็ไปขายของอะไกลมากๆด้วยนะคะแล้วก็ไฟฉายอันนึงเนาะแล้วก็ต่างของด้วยต่างน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะน้องหนุ่มก็ไปขายของกับแม่ทุกที่เลยค่ะ คืออืม คือยายยายก็ไม่สบายเนาะยายเป็นคนอ่า น
อนติดเตียงอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะแม่ก็ต้องอ่าเอาน้องหนุ่มไปด้วยนะคะ เวลาไปขายของเนาะแล้วก็ญาติๆก็อ่าเวลาแม่ไม่อยู่ก็ญาติๆก็ดูแล ยายให้อะไรประมาณนี้เนาะดูแลยายประมาณนี้นะคะ นึกถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ น้องหนุ่มก็ซ้อนท้ายแล้วก็ปั่นจักรยานแบบนี้กลับบ้านแล้วก็ตอนไปก็ปั่นจักรยานไปเนาะคนละคนละคันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้วจ้า